วันนี้เจ๊อารมณ์ดีชวนเราไปดินเนอร์นอกบ้าน ก็เลยชวนไปร้าน Appear อีกหนึ่งร้านโปรดที่ซอยสุขุมวิท 31 เป็นร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์โรมัน มีให้เลือกที่นั่งทั้งโซน outdoor และ indoor วันนี้เราปุบปับไม่ได้จองมา ก็เลยต้องนั่งตรงบาร์ในส่วนของครัวเปิด ก็ต้องเริ่มด้วยน้ำองุ่นหมัก เจ๊ถ้าจะหิวมากจากการเล่นฟิตเนสซูดเส้นเป็นชายสี่หมี่เกี๊ยวเลย จานต่อไปถือเป็นทีเด็ดของทางร้าน เปาโลเจ้าของร้านให้เกียรติมาเสิร์ฟเองเลย พอเกตต้าหรือหมูสามชั้นอบสไตล์อิตาเลียนทานคู่กับ apple sauce บอกเลยฟินสุดๆ มาถึงจานสุดท้ายที่มาแล้วต้องสั่งทุกครั้งไม่พลาด ซี่โครงแกะย่างแบบกรอบๆทาด้วยซอสโรสแมรี่ บีบมะนาวนิดๆโรยเกลือหน่อยๆ ในขณะที่พากย์นี่ ท้องก็ร้องขืดขาดเลยครับ ก็จบมื้อด้วยน้ำมะนาวหมัก หรือเลมอนเชลโลเพื่อย่อยอาหารตามแบบฉบับคนอิตาลีก่อนกลับก็ต้องมาลาเชฟเปาโลหน่อย ชอบสไตล์การทำร้านของเขา มันไม่ทางการเกินและที่สำคัญอร่อยมากๆด้วย เป็นอันจบการรีวิวครับ
เจก็ขอโซ้ยเลยละกันค่ะ ซุปดีมากอะทานแล้วมันก็จะฟินฟินฟินประมาณนี้ ต่อด้วยกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นก็คือเหนียวหนึบ แล้วก็กุ้งตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอนุญาตใช้มือแกะเลยละกันนะคะทุกคน
ขอ
แกะไปก็ร้อนไปนะคะ แต่ว่าเรื่องกินนั้นเราต้องสู้ค่ะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะกุ้งสดมาก หันไปป้อนให้คุณเขาชิมซะหนึ่ง แล้วก็กัดต่ออีกสักคำ